สวัสดีครับท่านผู้ชม
แหวลมยา
วันนี้นะครับผมก็จะมา
แหวลมยาสังฆทานเนี่ยมาลูก
แนะนำนะครับวิธีต่อสายเมื่อเราสาน
เรือตาม
ถึงรอบแล้วนะครับเราจะขึ้นรอบใหม่
ทีไปข้าลากุลา
ผมจะมาต่อสายยังไงนะครับ ที่ไม่ให้สายนะครับรูด
ดูตา อะสระ
หรือสายเคลื่อนนะครับ
สระอีสระอุสระ
มาครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ
เปิดเปิดสิ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราจับสายมานะครับ มัดกันไว้มัดหนึ่งรอบก่อนนะครับ
กอไก่ตัว
อ่าเสร็จแล้วนะครับ เอาไม้ปานนะครับ เทียบนะครับ ให้ขนาดตามันเท่ากันนะครับ
ตัวเต่า
นี่นะครับ
เอาตาตาคนเยอะ
กดลงนะครับ โอเค พอได้แล้วนะครับ เราก็เอามือ กดไว้นะครับ
เนื้อเต็ด
อ่ากดไว้อย่างนี้นะครับ มัดอีกหนึ่งทีนะครับ
กอไก่กอไก่ บอใบไม้ออ่านปอปลาดอกอ
มัดไว้นะครับ อ่าถ้ามัดแบบนี้มันยังไม่อยู่นะครับ มัดสองรอบนะครับ
กออากา
มัดสองรอบแล้วนะครับ
ตัวอา
เนี่ย มันเคลื่อนได้นะครับ นี่เห็นไหม
เฮ้ย มันยึดลูก
เคลื่อนได้นะครับ เนี่ยครับ มันเคลื่อนได้นะครับ
อีกอีกก่อน
ถ้ามัดธรรมดานะครับ อ่า ทำยังไงนะครับ ไม่ให้มันเคลื่อนได้นะครับ ก็ เราก็ใช้วิธีสานผ่ากลางนะครับ ทับไปอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ เนี่ยครับชุน ผลักผลักได้นะครับ ไปด้านซ้ายมือนะครับ ผลักได้ไปด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วนะครับ ก็รวบสองเส้นนะครับ
ตัวอาตา
สอดขึ้นมา อ่า แล้วได้เราจะอยู่แบบนี้นะครับ
ตัวอาตาตัวอาตาตัวอาตา ปอปาปอปา
เสร็จแล้วนะครับ
ปอปา
สอดตรงกลางนะครับ
ปออาออาอา
สอดตรงกลาง แต่อย่าเพิ่งดึงแน่นนะครับ
โออีกี
เราค่อยๆจับด้านบนตรงนี้นะครับ ไล่ลงมานะครับ
อา
อ่า ให้เขามาชิดกันตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งกดไว้นะครับ
โออี
มือขวานะครับ ดึงสายตรงนี้นะครับ ให้กระตุกแรงๆเลยครับ
โออีโออากา
อ่า
อีกา
นี่ครับ
โออาอาปาปาโออี
ยังไงก็ไม่รูดครับ
ปาใช่ไหม
นี่ครับ
ปาใช่ไหมแม่ ปิดปลาเนี่ย แล้วเขาเขียนนะ
ดันยังไงก็ไม่รูดนะครับ นี่นะครับ
ปีปลา ปีปลาเหรอ
เสร็จแล้วนะครับ การต่อสายนะครับ สำหรับขึ้นรอบใหม่นะครับ ไม่ให้รูดนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาวัดขนาดตากันเลยนะครับ
ตา
นี่
โอ
ไงครับ
กออากาตัวอี
พอดีไหมเอ่ย นี่ง่าย นี่
ตัวอีอี ออา ตีกา ใช่ตีกา ใช่ไหมแม่
เรียบร้อยนะครับ
ตออูอูตออูอู
สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่
ตออูอูตออู
ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
อูตออู
ยังไงก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะเอาเทคนิคอะไรมาฝากนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ทำไมแม่ดูตัวใช่ไหม